สวัสดีครับ ผมอัคนีคนขุนตาลจากช่อง ภูดินอัคนีรีแลกซ์แอนด์โคเวอร์ครับสำหรับวันนี้จะนำเสนอน้องภูดินน้องไทม์ปั่นรถถีบไปชมควายและเล่นน้ำห้วย เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวสำหรับเด็กในชุมชน และนอกจากนั้นผมจะเล่าประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องราวในหมู่บ้านให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพิ่มเติมครับ ถ้าพร้อมแล้วทุกท่านรับฟังรับชมได้เลยนะครับ วันนี้ภูดินและน้องไทม์จอดรถ รอฟังเสียงสัญญาณจากพ่อเดชก่อน เพื่อเดินทางออกจากบ้าน เป็นการฝึกพัฒนาสมองส่วนหน้า หรือว่า EF ด้านการยั้งคิดไตร่ตรองไปในตัวด้วยนะครับ น้องภูดินเสื้อสีเหลือง น้องไทม์เสื้อลายสีน้ำเงิน ตอนนี้ผ่านหน้าวัดยางฮอม ทางแยกทางเลี้ยวแต่ละทาง ผมก็จะสอนให้ทั้งสอง จอดรถดู หรือว่าชะลอรถดูรถที่ผ่านมาก่อน การปั่นจักรยานหรือรถถีบ จะช่วยพัฒนาสมองส่วนหน้าทั้ง 9 ด้านเลยนะครับ แต่ในวันนี้ผมไม่ได้นำเสนอข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนั้นทั้งหมด จะบรรยายเฉพาะในส่วนการเดินทางของน้องภูดิน และน้องไทม์เป็นหลักครับสำหรับทางที่ผ่านก็จะเป็นถนนคอนกรีตแวะทักคุณครูบ๊อบนะครับเลี้ยงลูกอยู่ ด้านหน้าก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่ 12 กับหมู่ 17 ทางแยกตรงนี้เราเริ่มเข้าสู่ถนนลูกรัง เพื่อเดินทางไปสู่แม่น้ำอิงอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งก็บอกให้เด็กๆค่อยๆปั่นเพราะว่าทางไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่สำหรับเส้นทางนี้ผมจะชวนน้องภูดินลูกชายผมปั่นไปเที่ยวเกือบทุกเย็นนะครับ เพื่อผ่อนคลายหลังเวลาเลิกเรียน ระหว่างการขับขี่ก็จะเตือนทั้งสองตลอดเส้นทางสำหรับเส้นทางที่ผ่านก็ยังเป็นถนนลูกรัง ทางยังขรุขระเหมือนเดิม ต้องระมัดระวังในการปั่น ตอนนี้น้องไทม์ปั่นไปด้านหน้าและภูดินตามหลัง ทางขรุขระมากเลยต้องค่อยๆปั่น ถนนในหมู่บ้านเส้นนี้ก็จะลัดเลาะไปตามลำห้วยยางฮอม คู่ขนานกันไปเลย ทางก็เหมือนเดิมขรุขระเหมือนเดิม ก็เตือนเด็กทั้งสองตรงนี้บ้านเสี่ยไก่ สร้างกลางทุ่งนาเลยบรรยากาศดีมากช่วงตอนเย็น ถัดไปด้านหน้าก็จะเป็นเถียงนาห้างนา กระท่อมกลางทุ่งนาของอุ้ยอ้าย ช่วงนี้พี่น้องชาวนาได้เก็บเกี่ยวดูดข้าวเรียบร้อยกันแล้ว สมัยก่อนต้องทำหลายขั้นตอน เหนื่อยมากกว่าจะได้ข้าวใส่ยุ้งฉาง ต้องเกี่ยว ผึ่งตาก กองข้าว นวดข้าว จากนั้นก็ขนข้าวไปเก็บกินตลอดทั้งปี อาจจะมีขายบ้างตามราคาสภาวะเศรษฐกิจของครอบครัว ด้านหน้าก็ใกล้ถึงที่จอดรถแล้วนะครับ
เสียง เสียงหลับแล้วนะ ได้เหรอ นั่น เอาที่มัน นั่นแหละเนี่ย
พอแล้วขึ้นทางไหนพอแล้ว
ความลึกอะ ไปได้ ลึกเท่ากางเกงผมเลยอะไม่เจ็บอ่ะ
ไปภูดินขึ้นไปพร้อมทำแล้ว ขึ้นตรงไหนแล้วทำจำได้ก็
จำได้
ถ้าจะง่ายต้องขึ้นทางนี้ นี่ไงกึบกึบ
ไปอ่ะ
ไทม์รอก่อนครับไทม์รอก่อน ไทม์รอก่อนครับรอก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
นู่นไง เย่
บริเวณนี้เรียกว่าผามควายหรือว่าคอกควาย เจ้าของมีตาข่ายกันยุงอย่างดี ไทม์และภูดินเดินไปตามคันนา ไทม์จะเดินวิ่งคล่องกว่าภูดิน ส่วนภูดินจะปั่นจักรยานคล่องกว่าไทม์ ภาพเด็กทั้งสองวิ่งบนคันนาเป็นภาพที่ผมชอบมาก นึกจินตภาพย้อนหลังไปในยามวัยเด็ก ตอนที่ตัวเอง พ่อแม่และญาติๆเดินทางไปทุ่งนา สมัยนั้นไม่มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ยังหายากเลย หรือถึงแม้จะมีก็ไปไม่ได้ เพราะไม่มีเส้นทางเดินรถ ต้องอาศัยทางเท้าบนคันนาเดินไปทุ่งนา ระยะทางจากบ้านไปทุ่งนาก็ประมาณ 2-3 กิโลเมตร ตอนนี้ทั้งสองก็จะดูควายกินหญ้าทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก มีควายตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งที่คลอดเพิ่งไม่น่าจะถึง1 เดือน ทั้งสองก็คุยสนทนากันตามประสาเด็กๆ ฉากหลังที่เรามองเห็นจะเป็นดอยยาวที่เรียกดอยยาวเพราะว่ามีจุดเริ่มต้นตั้งแต่อำเภอเชียงของ ผ่านอำเภอขุนตาล อำเภอขุนตาลเป็นอำเภอหนึ่งที่แยกจากอำเภอเทิงเมื่อพ.ศ.
2539 แล้วก็ดอยยาวสิ้นสุดที่อำเภอเทิง นอกจากดูควายก็จะเป็นภาพบรรยากาศบ้านนอก มาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในชุมชนบ้านยางฮอม ส่วนหนึ่งทางซ้ายมือของคลิปในพื้นที่ของบ้านยางฮอม หรือทางทิศเหนือของทุ่งนาตรงนี้ ในอดีตเคยมีฐานทหารชั่วคราวตั้งอยู่ มีชื่อว่าค่ายเม็งกะโต ซึ่งคำว่าเม็งกะโตย่อมาจากคำว่าเม็ง ก็คือพ่อขุนเม็งรายมหาราช หรือพญาเม็งราย หรือพญามังราย กษัตริย์ผู้ครองเมืองเชียงราย และสร้างเมืองเชียงใหม่ในเวลาต่อมา กา ก็คือพระเจ้ากาวิละ กษัตริย์ที่เคยครองเมืองเชียงใหม่ และโตย่อมาจากพญาสุรศักดิ์มนตรี วงเล็บเจิม แสงชูโต ตอนเด็กประมาณป.3 ถึงป.4 ผมเคยเข้าไปเที่ยวฐานนี้กับเพื่อนๆ พี่ๆ รุ่นอายุใกล้เคียงกันที่เล่นด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นสภาพเป็นซากปรักหักพังหมดแล้ว ควายฝูงนี้เป็นควายของอุ๊ยจัน บ้านยางฮอมหมู่ 12 ที่ได้เช่าที่นาตรงนี้เพื่อเลี้ยงควาย และได้นอนที่ห้างนากระท่อมกลางนาตรงนี้เพื่อเฝ้าดูแลควาย ในส่วนตัวผมก็จะคอยกำชับให้ทั้งสองอยู่ห่างควายฝูงนี้ เพราะควายฝูงนี้ยังไม่คุ้นเด็กๆ และมีควายแม่ลูกอ่อนด้วย เกรงว่าจะหวงลูกเข้ามาขวิดมาทำร้ายเด็กๆ ได้ เด็กๆ มีความสุขกับภาพที่เห็น อย่างน้อยเด็กๆ ทั้งสอง ก็สามารถมีเรื่องราวไปเล่าให้เพื่อนได้แล้วว่าเคยไปดูควายฝูงนี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของเขา คือการได้มาวิ่งเล่นกลางทุ่งนา และมารอเล่นน้ำที่ลำห้วยยางฮอม ลำห้วยที่ใหญ่ที่สุดในบ้านยางฮอม ซึ่งมีต้นกำเนิดจากดอยยาว ที่ทุกท่านเห็นภาพ ครับ ช่วงนี้ทุกท่านก็ชมบรรยากาศของควายไปก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะบรรยายภาพเด็กๆ ลงเล่นน้ำในลำห้วย ตรงช่วงนี้ก็จะเป็นภาพของห้วยยางฮอม ลำห้วยยางฮอม ผมปล่อยให้เด็กเล่นน้ำในลำห้วยอย่างอิสระ แต่ก็อยู่ในสายตาตลอด เพราะบางจุดรถแบ็คโฮเพิ่งขุดลอก ก็จะมีระดับน้ำที่ลึกสำหรับเด็กในวัยนี้ ฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านในหมู่บ้านช่วยกำชับและกำกับอย่างเข้มงวด ไม่ควรมาเล่นน้ำเองโดยไม่มีผู้ใหญ่พามา เพราะน้ำลึกอันตราย เด็กยังว่ายน้ำไม่เป็น น้องภูดินและน้องไทม์ก็เล่นลำห้วยยางฮอมอย่างสนุกสนานตามประสาเด็กๆ ก่อนกลับบ้านก็ช่วยกันเก็บขยะในลำห้วย เพื่อปลูกฝังการอนุรักษ์ธรรมชาติ ในความเป็นจริงแล้วไม่สามารถเก็บให้หมดได้ แค่ปลูกฝังการรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ค่ำแล้วได้เวลากลับบ้าน ทางกลับบ้านจะยากเพราะถนนปรับถมหน้าดินใหม่ ผมจะให้เด็กช่วยเหลือตัวเอง โดยจะไม่ยอมช่วยเด็กทุกเรื่อง ให้เขาช่วยเหลือตัวเองมากที่สุดตามศาสตร์ทางญี่ปุ่น หรือทางตะวันตกเขาสอนลูกฝึกลูกแบบนี้ น้องไทม์ปั่นกลับบ้านเริ่มหมดแรง สภาพทางก็ขรุขระเพราะยังปรับไม่เสร็จ ทางแยกสามแยกด้านหน้าระหว่างทางลูกรังเชื่อมต่อถนนคอนกรีต เดี๋ยวผมจะระบุข้อความให้ในคลิปนะครับ ตรงสามแยกเลี้ยวแล้วเลี้ยวไปทางซ้ายเรียกว่าขัวเก่าหรือสะพานไม้เก่า ตอนเป็นเด็กผมเคยแวะเก็บบ่าต้อง หรือว่ากระท้อน เป็นผลไม้ที่หาเก็บข้างทางก่อนไปโรงเรียน สมัยนั้นไม่มีผลไม้ขายในโรงเรียน หรือถ้ามีขนมอย่างอื่นก็ไม่ได้มีเงินซื้อมาก ต้องอาศัยผลไม้ข้างทาง และไปขอพริก เกลือ น้ำปลา ที่โรงอาหารทำน้ำจิ้มทานกับผลไม้ เช่นกระท้อน มะม่วง มะขาม พุทรา มะหลอด หรืออีกนัยหนึ่งกลุ่มนักเรียนชายหลังเลิกเรียน ถ้าใครมีปัญหาเขม่นกัน ปีนเกลียวกัน ก็จะนัดดวลหมัดกันบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อก่อนมีขัวเก่า สะพานไม้เก่าเล็กๆ ข้ามลำห้วยตรงจุดนี้ ช่วงเข้าแถวหลังเลิกเรียน ถ้าได้ยินเสียงพูดว่า ปะกั๋นขัวเก่าเด้อ แน่นอน นักเรียนผู้ชมคนอื่นๆ ก็พร้อมจะรอชมมวยสด เป็นการแสดงและต่อสู้หลังเลิกเรียนชนิดหนึ่ง คนดูก็คงผ่อนคลาย แต่คนแสดงฉากนี้ก็คงจะเจ็บตัว และกลับบ้านไปโดนพ่อแม่ตีก้นอีก ถ้าโชคร้ายวันรุ่งขึ้นครูจับได้ก็จะเจออีกหนึ่งข้อหา ต้องชำระความกันบริเวณหน้าเสาธง เหตุการณ์นี้ย้อนวัยไปยามเด็ก โดนครูหวดก้นหน้าเสาธง ผมยังจำภาพนั้นได้ดี ฮ่าฮ่าฮ่า ระหว่างทางน้องไทม์เริ่มหมดแรงปั่น ส่วนน้องภูดินยังมีแรงและถนัดในเรื่องนี้อยู่ ก่อนกลับบ้านเอาขยะไปให้อุ๊ยนอง ซึ่งเก็บได้จากลำห้วย แค่เล็กๆน้อยๆ ฝึกความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันน้ำใจให้กัน หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินทางกลับบ้าน ไปอาบน้ำและทานข้าวต่อไป ครับ สำหรับเรื่องราวจากคลิปมีทั้งข้อมูลในปัจจุบันและอดีต อย่างน้อยก็มีภาพประวัติศาสตร์ในชุมชนที่ผมพอจะจำได้ และได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกท่านได้รับฟัง เรื่องราวของเด็กๆในวันนี้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ได้ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ได้ผ่อนคลายเล่นน้ำลำห้วย ดูควาย และได้มีจิตอาสาเล็กๆ เก็บขยะเพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีให้เขาต่อไป ติดตามเรื่องราวในชุมชนบ้านยางฮอม กิจกรรมต่างๆของเด็กๆ ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับผมอัคนีคนขุนตาล สวัสดีครับ